สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Microsoft Excel ครับ เทคนิคในวันนี้ครับเป็นเทคนิคในการแยกและรวมข้อมูล จากตารางที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะทำการแยกชื่อนามสกุลเนี่ยออกจากกัน อีกตารางหนึ่งผมจะนำชื่อนามสกุลเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ยากครับ ใช้เวลาน้อยมากนะครับ บรรทัดแรกผมพิมพ์เองก่อนสมพร ใจดี นะครับ พาชัยผมจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ หรือให้ทุกท่านครับกด Ctrl E X ไข่ คลิกนามสกุล Ctrl E X ไข่ เห็นไหมครับ ไวไหมฮะ อ่า เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเอามารวมกัน สมพรใจดีบรรทัดแรกพิมพ์เองก่อนนะครับ สมพรวรรคใจดี ที่เหลือทำไมครับ Ctrl E X ไข่ เสร็จแล้วนะครับ และนี่คือเทคนิคในการแยกข้อมูลและรวมข้อมูลนะครับ ถามว่าทำไมต้องพิมพ์เองก่อน เพื่อสอนให้ Excel รู้ว่าเราต้องการอะไร เราต้องการสมพรเนี่ย แล้วใจดีแยกออกมา Excel เห็นว่าเฮ้ยมีสมพรใจดีมีเว้นวรรคอยู่ตรงกลาง แสดงว่าคุณต้องการแบ่งระหว่างช่วงของการเว้นวรรคใช่ไหม ใช่นะครับ เมื่อมันรู้แล้วเนี่ยกด Ctrl E ได้เลยนะครับ หรือใครจะทำทักสองบรรทัดก่อนก็ได้แล้วก็ค่อย Ctrl E บางเวอร์ชันครับ สามารถพิมพ์บรรทัดที่สองแล้วมันจะมีตัวเทาๆขึ้นมาว่าคุณต้องการแบบนี้ใช่ไหมกด Enter ได้เลย นะครับ และนี่คือการ แบ่งข้อมูลออกจากคอลัมน์หนึ่งเป็นสองคอลัมน์หรือเอาสองคอลัมน์รวมเป็นหนึ่งคอลัมน์ด้วยวิธีการรวดเร็วนะครับเติมเติมเต็มแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ